วันที่ 3 กรกฎาคม 2568 นายประยง เหลาลักษณ์จันยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 มอบนายณัชชานนท์เหลาเลิศ และคณะศึกษานิเทศ กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา นิเทศติดตามการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบัวบานบัวบานวิทยาคม วัตถุประสงค์เพื่อรับรองระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับการประเมินคุณภาพภายนอกจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน และรับรองแบบอย่างที่ดี Best Practice ให้ผู้บริหารครูที่มีนวัตกรรมในการพัฒนาผู้เรียน สร้างความรู้ความเข้าใจระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และเตรียมรับการประเมินคุณภาพภายนอกจากสมศรอบที่ 5 ตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พศ 2561 สามารถนำไปสู่การขับเคลื่อนการประกันคุณภาพการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ณ โรงเรียนบ้านหนองบัวบานบัวบานวิทยาคม บริหารงานโดยนายจิรพัฒน์จันศรีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวบานบัวบานวิทยาคม ผลการดำเนินงานเป็นไปตามวัตถุประสงค์
หากวันใด ล้าแรงใจ จนไหวหวั่น จะให้ล้าง เคียงก็ทำได้ มาอยู่ข้างๆรับฟังปัญหาที่รุมล้อมใจ ยื่นผ้าเย็นให้ ซับเหงื่อใจ ให้บางเบา